ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอคะแนนความสามารถเด็กปืนสะใจโว้ยปืนใหญ่ดับซ่าสิงห์ผงาดกดยับ สี่ต่อหนึ่ง ดาบิด ราย่า หกจุดห้า คะแนนแม้ว่าช่วงเริ่มเกมวิลล่าจะมีโอกาสสวนกลับมาถึงกรอบเขตโทษของอาร์เซนอลแต่โอกาสสองครั้งของวัตกินส์ยิงหลุดกรอบไปเองทดเจ็บอุตส่าห์เซฟในการรักษาคลีนชีทแต่ไม่วายก็มาเสียประตูอยู่ดีกาเบรียล มากัลเญส เจ็ดจุดห้า คะแนนต้นต้นเกมกาเบรียลดูจะเล่นเสี่ยงแบบไม่จำเป็นมากไปนิดทั้งการจ่ายบอลยัดกลางแบบเสี่ยงและมีขึ้นไปบีบสูงถึงกรอบเขตโทษฝั่งวิลล่าต้นครึ่งหลังเป็นกาเบรียลที่ขึ้นโขกลูกเตะมุมให้ทีมนำหนึ่งต่อศูนย์ส่วนเกมป้องกันในกรอบเขตโทษกาเบรียลก็ยังคงแข็งแกร่ง วิลเลียม ซาลิบา เจ็ด คะแนนรับหน้าที่หลักในการตามประกบกับวัตกินซึ่งซาลิบาก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีไฮไลท์คือจังหวะที่สไลด์สกิดบอลก่อนที่บอลจะหลุดมาถึงวัตกินส์ครึ่งหลังซาลิบาเจองานยากน้อยลงลูกโดนตีไข่แตกซาลิบาเจอพลิกหนีง่ายไปนิดเปียโลอินคาปิเอ หกจุดห้า คะแนนขยับออกมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายจังหวะเติมเกมรุกก็ยังดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมีช็อตหัวทิ่มไปครั้งหนึ่งส่วนเกมรับก็ถือว่ารับมือกับปีกของวิลล่าได้ดี ยูเรียน ทิมเบอร์ เจ็ด คะแนนผ่านความฟิตกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ทันเวลาครึ่งแรกจังหวะยังดูติดขัดก่อนที่ทิมเบอร์จะมาคึกในครึ่งหลังที่เติมเกมสนุกเลยมีส่วนร่วมกับลูกสามและเกือบทำประตูได้ด้วยจากส้มหล่นลูกเตะมุมแต่เจ้าตัวหวดไม่กี่หลาข้ามคาน มาร์ติน ซูบิเมนดี้ เจ็ดจุดห้า คะแนนไม่มีพลังงานของไรท์ช่วยตรงกลางสนามทำให้ซูบิเมนดี้ก็แบกภาระหนักในจังหวะที่วิลล่าได้สวนกลับในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกบอลทะลุตรงกลางของทีมมาง่ายมากแต่หลังจากนั้นทีมดูจะจูนตำแหน่งกันได้ดีขึ้นแล้วเป็นซูบิเมนดี้ที่สอดเข้าไปยิงให้ทีมนำสองต่อศูนย์นอกจากนี้ซูบิยังเป็นคนช่วยทำทางสู่ประตูที่สี่ด้วยพอขยับมาเล่นเบอร์แปดเขาก็เล่นดีเหมือนกันนะ มิเกล เมริโน่ หก คะแนนด้านเกมทดแทนการขาดหายไปของไรซ์ไม่ได้เลย ด้านเกมรับทดแทนการขาดหายไปของไรซ์ไม่ได้เลยยิงมาเจอพวกโรเจอร์กับโอนาน่าที่คล่องกว่าเร็วกว่าเมริโน่ช้ากว่าแบบชัดเจนมากๆหวาดเสียวจะโดนใบเหลืองสองด้วยแต่เมริโน่ก็ทำได้ดีในจังหวะการขึ้นเกมฝั่งซ้ายในการเชื่อมกับทอสซา มาร์ติน โอเดการ์ด แปด คะแนน โอเดการ์ดบทบาทและส่วนร่วมกับเกมรุกของทีมมีไม่มากอย่างที่เคยเป็นแต่ครึ่งหลังโอเดการ์ดยกระดับตัวเองขึ้นมาชัดเจนเป็นคนแอสซิสต์อย่างสวยให้ซูบิเมนดี้ยิงลูกที่สองและมีโอกาสได้ลุ้นประตูเองอีก สองถึงสาม หนแบบใกล้เคียง เลนโดทอสซา แปด คะแนนการขึ้นเกมรุกของอาร์เซนอลเทมาทางทอสซาเป็นหลักเลยสองครั้งที่โยเคเรสได้ขึ้นโหม่งในครึ่งแรกก็มาจากการทำเกมจากฝั่งซ้ายทอสซาเป็นคนยิงให้ทีมหนีห่างเป็น สามต่อศูนย์ ด้วยการยิงแบบสุดเด็ดขาดตามด้วยแอสซิสต์ให้เคซุสยิงลูกสี่ บูคาโย ซาก้า หก คะแนน เป็นวันที่ซาก้ามีบทบาทกับเกมรุกของทีมน้อยมาก ครึ่งหลังแม้ว่าจะมีบทบาทมากขึ้นหน่อย และเป็นคนเปิดเตะมุมให้กาเบรียลโขกประตูแรก แต่ซาก้าถือว่าเงียบไปหน่อย วิกเตอร์โยเคเรส หกจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกมีโอกาสได้ขึ้นโหม่งสองครั้ง แต่โยเคเรสไม่สามารถคุมทิศทางบอลให้เข้ากรอบได้เลย ส่วนบทบาทกับเกมโยเคเรสก็ยังจมหายไประหว่างคู่เซนเตอร์ ครึ่งหลังดูพยายามจะมีส่วนร่วมมากขึ้น และมีจังหวะช่วยเกมรับดีอยู่ สองถึงสาม จังหวะ ตัวสำรองคริสเตียนนอร์การ์ด หก คะแนนนาทีที่ เจ็ดสิบสาม แทนเมริโน กาเบรียลเชซุส เจ็ด คะแนนนาทีที่ เจ็ดสิบหก แทนโยเคเรส อยู่ในสนามไม่กี่นาทีกาเบรียลเชซุสก็ยิงประตูให้ทีมนำ สี่ต่อศูนย์ เป็นประตูแรกของเขาหลังจากพักยาวมาร่วมปีจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ไมลิสเกลลี่ หก คะแนนนาทีที่ เจ็ดสิบหก แทนมากันเยส โนนี่มาโดยเก้ หก คะแนนนาทีที่ แปดสิบสาม แทนซาก้า เบนไวท์ หก คะแนนนาทีที่ แปดสิบสาม แทนทิมเบอร์ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมเปิดบ้านถล่มวิลล่าขาด สี่ต่อหนึ่ง ว่าด้วยผลการแข่งขัน ผมมีความสุขมากเราลงเล่นทุกๆสามวัน วันนี้เราเจอกับคู่แข่งที่ชนะมา สิบเอ็ด นัดติดต่อกัน เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและรับมือได้ยากมาก เรารู้ดีว่าในเกมจะมีช่วงเวลาที่กดดัน เราคุยกันว่ามันจะหนักทางอารมณ์แค่ไหน และใน สิบ นาทีแรกเราทำได้ไม่ดีนัก จังหวะช้าไปนิด พวกเขาเล่นทะลุแนวและเราสร้างพื้นที่ว่างซึ่งเป็นสถานการณ์ที่พวกเขาอันตรายมากจากนั้นเราปรับเกมคุมบอลได้ดีขึ้น วิกเตอร์มีโอกาสจะแจ้งสองครั้ง และมีจังหวะชุลมุนในกรอบเขตโทษอีกครั้ง แต่เรายังไม่สามารถทำประตูได้ ครึ่งหลังเราติดเครื่องทุกอย่างดีขึ้นมาก จังหวะเวลาแม่นยำขึ้น และการดวลตัวต่อตัวแต่ละครั้งทำได้ยอดเยี่ยม มีประสิทธิภาพในทุกสิ่งที่ทำ ต่างจากเกมก่อนๆที่เรามีโอกาสใหญ่เยอะ แต่วันนี้เราจบสกอร์ได้เฉียบคมและเด็ดขาดจนสร้างความแตกต่างได้ ว่าด้วยความสำคัญของชัยชนะสำคัญมากโดยเฉพาะเมื่อเจอกับทีมที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มแบบนั้น พวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆ โค้ชก็ยอดเยี่ยม รู้ชัดว่าต้องการเล่นแบบไหน จะโจมตีคุณอย่างไร และทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาสามารถดึงคุณเข้าไปในเกมที่ตึงเครียดตลอดเวลา ซึ่งเป็นเส้นบางๆที่ต้องประคองให้ดี มันไม่สบายเลย แต่เราผ่านมันมาได้ในช่วงเวลาที่ยาก และเมื่อมีโอกาสเราก็คว้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม ว่าในช่วงหลังจากประตูแรกของกาเบรียล เราต้องการเดินหน้าต่อช่วงพักครึ่งเราคุยกันถึงสิ่งที่ต้องปรับเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากนั้นคุณจะสัมผัสได้ถึงโอกาส แต่ต้องคว้ามันให้ได้จริงๆ และเราก็ทำได้ ผมคิดว่านักเตะแต่ละคนมีฟอร์มส่วนตัวที่โดดเด่นมาก เราเล่นในพื้นที่สุดท้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โจมตีกรอบเขตโทษได้ดี และนั่นคือความแตกต่าง ว่าด้วยผลงานของมาร์ตินโอเดการ์ดเขาต้องการความสม่ำเสมอและการลงเล่นต่อเนื่อง แน่นอนว่าเขาเคยบาดเจ็บไหล่ถึงสองครั้ง แล้วก็ตามมาด้วยอาการเจ็บเข่าที่รุนแรง ซึ่งต้องใช้เวลา ตอนนี้คุณเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างไหลลื่น ระดับพลังกลับมาแล้ว เขากล้าเสี่ยง มีอิทธิพลต่อเกมอย่างมาก และผมคิดว่าวันนี้เขาเล่นได้ดีมากๆอีกครั้ง ว่าด้วยภาพรวมของเดือนธันวาคม ผมพูดเสมอว่าถ้าจะชนะต่อเนื่องคุณต้องชนะให้ได้ในหลายบริบท บางเกมเราเล่นได้ดีมากและช่องว่างของสกอร์ควรจะขาดกว่านี้ แต่เราทำไม่ได้ก็เลยชนะด้วยผลต่างเล็กๆ วันนี้บางทีผลต่างอาจดูไม่ห่างมาก แต่เราทำให้มันขาดได้ เพราะเรามีประสิทธิภาพและเด็ดขาดอย่างมากในกรอบเขตโทษคู่แข่ง นั่นคือหนทางและเราก็ชนะทั้งที่มีนักเตะบาดเจ็บหลายคน วันนี้เราเสียเดแคลน เสียริชชี่ ขณะที่บางคนก็เพิ่งกลับมากาเบรียลเชซุสลงสนามหลังจากไม่ได้ยิงประตูมานานมาก และเขาก็ยิงประตูที่ยอดเยี่ยมได้ ทุกคนพร้อมมีส่วนร่วม และนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากว่าด้วยผลงานของกาเบรียล เขากลับมาจากอาการบาดเจ็บนาน หก สัปดาห์ ซึ่งจริงๆอาจควรพักนานกว่านั้นด้วยซ้ำ แล้วต้องมาเจอกับทีมที่ควบคุมได้ยากที่สุดทีมหนึ่ง โดยเฉพาะผู้เล่นแนวรุกและกองหน้าของพวกเขา ทั้งในเรื่องการเคลื่อนที่ แต่เขามีอิทธิพลต่อเกมอย่างเหลือเชื่อ ทั้งเกมรับและในกรอบเขตโทษคู่แข่งว่าด้วยการพูดคุยหลังเกมกับอูไน เอเมรี่ คุณก็เห็นแล้วแต่มันโอเคทุกอย่างเรียบร้อย นั่นเป็นส่วนหนึ่งของเกมและไม่ใช่ปัญหาอะไรว่าโดยโอกาสที่เดแคลน ไรซ์จะกลับมาทันเจอบอร์นมัธหรือไม่ ขึ้นอยู่กับอาการบวมต้องยุบลงมาก่อน เขาถึงจะมีโอกาสกลับมาขยับและเล่นได้ วันนี้เขายังทำแบบนั้นไม่ได้ เขาดีขึ้นแล้ว แต่ต้องรอดูอีก สองถึงสาม วันข้างหน้า ว่าด้วยเหตุผลที่ทีมติดเครื่องในเกมนี้ปกติมันเกิดจากหลายปัจจัยและผมคิดว่าเราดุดันกว่าเดิม มีความมุ่งมั่นมากกว่าบางช่วงเราเล่นได้ดีกว่ามาก จากนั้นก็เป็นเรื่องของการจบงานและการรับมือ โดยเฉพาะเวลาที่เล่นแบบตัวต่อตัว มันคือการชนะจังหวะนั้นให้ได้ ชนะหรือไม่ชนะ ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างลงตัวและสร้างความแตกต่าง และในครึ่งหลังเราทำสิ่งนั้นได้ดีมากว่าด้วยสิ่งที่เปลี่ยนไปจากช่วงต้นเกม แน่นอนว่าพฤติกรรมการเล่นของเราต้องเปลี่ยน เพราะทันทีที่คุณปล่อยให้พวกเขาโจมตีแนวรับด้านหลัง มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ พวกเขามีนักวิ่งสอดจากด้านใน มีคนที่จ่ายบอลจากแดนลึกได้ และมีผู้เล่นในลายสุดท้ายที่ยอดเยี่ยมในการวิ่งทำทาง ดึงแนวรับ และโจมตีด้านหลัง คุณต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้ให้ได้ เพราะทุกครั้งที่คุณเสียบอล พวกเขามีศักยภาพจะทำแบบนั้นทันทีว่าด้วยการรับมือกับความอันตรายของแอสตันวิลล่า ผมชอบจุดนี้มาก เพราะเมื่อเจอกับคู่แข่งระดับท็อปอย่างวิลล่า คุณจะต้องผ่านช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปตลอดเกม แต่เรายังมีความสามารถที่จะกลับมาอยู่ในเกมและมีโอกาสคว้าชัยชนะได้ ว่าด้วยความมั่นใจในทีม มันคือความเชื่อมั่นและพลังงานด้วย เพราะนักเตะทุ่มเทกันอย่างมาก เราลงเล่นแทบทุกๆสองวันครึ่ง โปรแกรมหนักมาก มีเกมยากๆและมีอาการบาดเจ็บ แต่ผู้เล่นก็ยังชนะอยู่ ซึ่งชัยชนะช่วยทุกอย่างได้ การเสียสละและความมุ่งมั่นทั้งหมดที่คุณใส่ลงไปสะท้อนออกมาเป็นผลการแข่งขัน และฟอร์มที่ยอดเยี่ยม มันน่าพอใจมาก แต่เรารู้ว่ายังมีอีกหลายอย่างให้สู้ นี่เป็นวิธีปิดปีที่ยอดเยี่ยมแน่นอน พรุ่งนี้เราจะได้ใช้เวลาดีๆกับครอบครัว แต่วันถัดไปเราต้องกลับมาและต้องไปเยือนบอร์นมัธ เรารู้ดีว่านั่นหมายถึงอะไร ว่าด้วยผลงานของมาร์ติน ซูบิเมนดี้ในฤดูกาลนี้ ผมพูดมาหลายครั้งแล้วว่านี่เป็นตำแหน่งที่สร้างอิทธิพลต่อเกมได้ยากมาก แต่เขาทำได้ตั้งแต่ช่วงต้นแบบนี้ ต้องให้เครดิตกับเขา รวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับเขา วันนี้เขาทำในสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นความสามารถของเขา นั่นคือการสอดขึ้นมาในจังหวะที่เหมาะสม บุกเข้าไปในกรอบเขตโทษและจบสกอร์ และเขาทำได้ด้วยความนิ่งอย่างมาก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ